นักเรียนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก การบ้านที่มีแค่เมืองไทยเท่านั้น ก็ถ้าคุณเป็นสายฮาสายเกรียน คุณต้องกำหมัดให้กับสิ่งนี้ สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะ ถ้าวันนี้เราเป็นครูและเราเจอกับการบ้านแบบนี้ เราจะรู้สึกแบบไหน เด็กไทยทุกท่านครับ คุณต้องรู้ตัวได้แล้วว่าเราเนี่ยเน้นฮาขายขำเรื่องการวิเคราะห์ เรื่องจริงจังเอาไว้ก่อน เดี๋ยวขอขำนิดนึงแล้วทุกอย่างมันคงดีขึ้นเอาเป็นว่าเราไปดูดีกว่าครับว่าการบ้านที่ฮาฮาเนี่ยมันคืออะไรบ้างทุกคน หัวข้อสิ่งที่ฉันปรารถนามากที่สุดในเวลานี้ คือ เงิน ใช่มันต้องกินข้าวธรรมดา สิ่งที่ทำให้ฉันกลัวก็คือเสียเธอไปขาดใจได้ ความสัมพันธ์แค่พี่น้อง สิ่งดีที่มีในตัวฉันคือ หล่อเท่น่ารักและแซ่บฮะไม่อยากจะคุยเลย <laughs> ถ้าครูไม่ตลกจริง ตอบอย่างนี้เกรดออกมาเลข0นะครับ ก็อาจจะไม่ตลกเหมือนกันเราเนี่ย จงตอบคำถามข้อ1ฉันฝันอยากเป็นคนรวย ผมเหมือนกัน <laughs> อยากอยู่บ้านแบบหลังสักแบบ100 ล้านนะครับจะมีได้เปล่า ถ้าฉันมีเงิน100 ล้านบาท ฉันอยากจะทำอะไรดี เยอะอยู่นะ แล้วทำอะไร100 บาทมีก่อนไหมตอนนี้ จงตอบคำถามในหัวข้อเพื่อนของฉัน เพื่อนคนแรกของฉันคือ แมวแมว ถ้าเกิดไม่ใช่แมวก็จะตอบตุ๊กตาครับ ใช่ ไอ้ตุ๊กตาเน่าที่อยู่ที่บ้านน่ะ นั่นแหละไอ้ตัวนั้นน่ะ วิชาที่ฉันไม่ชอบคือ ไม่ชอบหน้ามึงอะไม่ใช่วิชานะแล้วชอบเกรด0หรือเปล่าล่ะฮะ หยุด ต่อปากต่อคำ เมื่อนักเรียนเป็นผู้รับโทรศัพท์ นักเรียนจะโทรหาคุณพ่อคุณแม่คุณเหรอ อีหอย กูไลฟ์สดอยู่ <laughs> สงสัยคุณดูโซเชียลแล้วก็ลีน่าจังมากเกินไป ได้คำนี้ออกมา
โทรหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยกูไลฟ์สดอยู่อีเหี้ย
เมื่อฉันถูกลงโทษ ฉันจะสวนกลับดิ มาคนจริง ถ้าไม่มีเหตุผลพอดีแล้วก็ทิ่มหน้าแม่ <laughs> กับคุณครูเนี่ยนะ มึงคิดดีๆนะเว้ย ย้ายโรงเรียนนะไม่เอาดีกว่า ความถนัดทางการเรียนของคุณเล่างานหน่อยดิ มีงานอะไรบ้าง ทำถึงไหนแล้ว <laughs> ประโยคขึ้นต้นมันต้องแบบการบ้านมึงทำถึงไหนแล้วจะช่วยเหรอ เปล่า จะล่อ เป็นเพื่อนที่เยี่ยมจะต้องยกนิ้วให้เลย แม่ของฉันดีใจเมื่อมีลูกน่ารักแบบหนู ว้ายโดนแม่ชมจนเคยชินละสิ จงวาดภาพระบายสีคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ ในภาพคือไม่มีอะไร แต่เขียนแคปชั่นด้านล่างว่าออกซิเจนคุณเคยเห็นออกซิเจนไหมล่ะครับ รู้ว่ามีอยู่ แต่สัมผัสไม่ได้ ก็เหมือน friend zone ที่คุณมีกับเพื่อนของคุณนั่นแหละครับ จงตั้งคำถามจากโจทย์คณิตผมมีแฟน4,300,000 คนตายไป 2,150,000 คนผมจะเหลือทั้งหมดกี่คนคุณต้องมีอายุอยู่กี่หมื่นปีนะครับถึงจะมีแฟนเยอะขนาดนั้น จงเขียนรายชื่อพืชลักษณะกลมๆเหลืองๆข้าวโพดก็คล้ายอยู่มีเม็ดๆใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ถ้าไม่เขียนครูก็อาจจะเดาว่าเป็นน้อยหน่านักเรียนชอบรับประทานอะไรมะนาวเอ้า ทำไมมีสองสีมันเสียหรือเปล่าลูก <laughs> อีกหนึ่งชิ้นก็คือมะเขือโอ้โห เคยกินอย่างเดียวไม่เคยเห็นต้นใช่ไหมล่ะอันนี้หน้าตาจะไปทางทุเรียนซะมากกว่าอันนี้อะไรพริก <laughs> ดูรูปร่างเขียวๆมีปักๆโผล่ขึ้นมาจริงๆตอนเด็กๆผมก็ไม่เคยรู้นะครับจนกระทั่งค่อยๆโตมาแล้วบอกอ๋อนี่เหรอคือต้นแบบนั้นต้นแบบนี้จำใบไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอยู่ที่ว่าเนี่ยมันออกมาแล้วลองดูสิ่งนี้ครับแครอททำไมเขาวงสวิงกันไกลขนาดนั้นน่าจะอยู่ข้างๆกับต้นมะเขือเลยนะเนี่ยลายมือนี้นึกถึงสมัยเด็กๆเลย <laughs> อีกชิ้นหนึ่งของที่ชอบรับประทานคือผักต้มกินเพื่อเพิ่มวิตามินไอโอดีนยังไงล่ะแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันต้มยัง <laughs> นักเรียนชอบทานอะไรกะหล่ำ ไม่ใช่ นี่อันเดียวกับออกซิเจนหรือเปล่า <laughs> อันนี้น่าจะเป็นอันซ้ำเขาให้แต่งประโยคแต่ละชนิดนะครับมีประมาณ5อย่างอย่างแรกบอกเล่าผมหิวข้าวอย่างที่2คำถามครูหิวข้าวเปล่าอย่างที่3ครูปล่อยผมไปทานข้าวเถอะอย่างที่4คุณครูไม่ปล่อยให้นักเรียนไปทานข้าวอย่างที่5ครูครับได้โปรดปล่อยผมไปทานข้าวด้วยครับ <laughs> ถ้ากำหนดเซต A สบรึมตุ้มตุ้มและเซต B สบรัมตั้มแต้มจงหาคำตอบของ A intersect B มันเรียกว่าอะไรวะ อ๋อ ความรู้ของเรานั้นคืนอาจารย์ไปหมดแล้ว ตอบมาเลยทำไมต้องเจอข้อสอบมหาลัยทำไมคำถามที่เจอเหมือนมันออกมาเพื่อไอน์สไตน์
ทำไมสมองมันช้า ขอทำนาแทนข้อสอบได้ไหม ตอนนี้หัวมันเบลอไม่ว่าจะพยายามเท่าไร ฉันทำไม่ได้จริงๆ
-100เลยอะ ใจร้ายจังจงหาเซตคำตอบของอสมการวาดรูปเลยนี่คือสีหน้าหนูตอนนี้รอเวลาอยู่นี่มีนาฬิกาข้างๆจงแก้อสมการ ยังไม่จบสักที ให้แคปชั่นเวลาไว้ด้วยผ่านมาประมาณ5นาที <laughs> เราจะมีวิธีพูดกับเพื่อนอย่างไรให้เพื่อนเลิกเสพสารเสพติดและยังคงมีความสัมพันธ์อันดีงามต่อกันคือรักเพื่อน เลิกเถอะนะมันไม่ดีจะทำให้ร่างกายเธอแย่ถ้าเธอติดเหล้าเธอจะเมาแต่ถ้าเธอติดเราเธอจะมัน นะแต่ถ้าติดยามันไม่ดีติดเรานี่ข้าวฟรีพร้อม Wi-Fi ทุกคนลองดูภาพนี้ครับมันเหมือนภาพปกติจริงๆแล้วคือฝีมือการวาดคัดของนักเรียนซึ่งสวยงามและสมจริงอย่างกับถ่ายปริ้นเอกสารมาเลยดูลายมือดิผมเคยเห็นลายมือแบบนี้แต่ไม่ใช่ของนักเรียนครับของคุณครูซึ่งต้องมีระดับความตั้งใจสูงมากลองดูทั้งหมด ทุกคน ขนลุกเลยว่ะ ผมเดาว่าต้องเป็นคนที่มีความตั้งใจในการเรียนโคตรโคตรเก็บไว้โชว์เผื่อลูกหลาน ติดตาตึงใจอีกนาน แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์จงเติม ชึบหรือชึบ 0.5 หรือ 1.0 3.2 หรือ 3.02 หรือทำไม่ถูกตรงไหนเอาปากกามาวง คำถามประวัติบุคคลสำคัญ ใครเป็นบุคคลสำคัญในชีวิตของนักเรียน ตอบพ่อครับ ทำไมบุคคลนั้นถึงควรได้รับการยกย่อง เป็นคนกล้าหาญครับ บุคคลนั้นกลัวอะไร กลัวแม่ครับ <laughs> ว่าลักษณะแล้วบุคคลที่สำคัญที่สุดในบ้านก็น่าจะเป็นแม่นี่แหละ อังคารที่ 5 ตุลาคม ใบงานที่ 1 เรื่องสิ่งรอบตัวนะครับ ลองดูที่สิ่งมีชีวิตกันก่อนครับปลาหางนกยุงทากต้นกล้วยหมานก สิ่งไม่มีชีวิตปลาหางนกยุงตาย เพราะมันนอนอยู่ที่ก้นใช่ไหมทากตายจากคานคานอยู่ไปแอ่งแมงต้นกล้วยตายเหี่ยวเลยใช่หมาตาย ฝังดิครับรออะไร นกตาย เอาไปทิ้งปากกาแดงอยู่ตรงไหน ขอวงหน่อย ครูสั่งการบ้านคัดคำว่าแม่หนึ่งหน้ากระดาษ นี่คือสิ่งที่ได้ผิดตรงไหนอ่ะ ครูจะมาว่ากันบ่ได้เด้อถ้าผิดก็บอกตามผิดนี่แหละทุกคนสมัยใหม่เนาะเราต้องรู้เหตุผลหมดว่าเฮ้ยทำแบบนี้เพื่ออะไรแล้วมันจะดียังไง ถึงจะเห็นเหตุผลไม่ชัดก็อยากได้การพิสูจน์ที่มากกว่าแบบเชื่อไปเหอะใช่ไหมทุกคนโอเคครับผมนั่นก็คือการบ้านหาแล้วก็คำตอบสุดปั่น ผมหวังว่าทุกคนจะชอบ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารักทุกคนเหมือนเดิม ดูกันเพื่อความสนุกไม่ดราม่านะครับ